เอาครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่วันนี้นะครับป๋าบอยกับบาร์เบอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมซ่อนหาใช่ไหม วันนี้นะ นี่ เดี๋ยวป๊าจะให้บาร์เบอร์นะ หานกฟลามิงโก้กับนกกระจอกเทศ ดูซิบาร์เบอร์จะหาเจอหรือเปล่า เดี๋ยวป๊าจะเอาไปซ่อน วันนี้เรามาเล่นเก
สวัสดีค่ะ
มซ่อนของ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าบาร์เบอร์จะหาเจอหรือเปล่า เอาบาร์เบอร์ ไป แอบ อย่าเพิ่งหันมามองนะ อย่าเพิ่งหันมามองนะ
9 4 8 9 10
เอ้ยยังยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
1 2 3 4 9 7 8 9
อย่าเพิ่งยัง
1 2 3 4 9 9 10
ยัง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
1 2 3
ยังเดี๋ยวป๊าหาก่อน ซ่อนตรงไหนดี ใครก็ได้ยังไงดี ติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ยไปอยู่หลังม่านเลย
ใจ
ไปอยู่หลังม่านเลย
1 2 3 4 9
นี่นี่นี่เอาเลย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  แต่หาไม่เจอหรอกนะ
ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ถึงตรงนี้นะ
นั่นแน่ ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาแล้วครับเวลาเริ่มเดินแล้วครับเอาแล้วครับ
เริ่มดี เริ่มดีใช่แล้ว
เอาแล้วครับดูดิครับจะหาเจอหรือเปล่าเอาแล้วครับ เอาแล้วครับนี่กำลังปีนป่ายขึ้นไปครับเอาแล้วครับบนเตียงน้อง จะมีไหมบนเตียงน้องจะมีไหม
เก่ง
ระวังตกนะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับตามหาครับ ตามหาอยู่ครับ เร็วๆตั้งใจหาเร็วๆเร็วๆ
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงไหนหาให้ดี มันอยู่ตรงไหนหาให้ดี
ป้าแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ป่าใบให้ก็ได้ ยอมยัง
เดี๋ยว
มันอยู่ใกล้ๆ
ไหนอ่ะ
ใกล้ๆไอ้สไลเดอร์ แถวๆนั้นแถวๆสไลเดอร์กับแถวๆรถยนต์อ่ะ
ไม่เอาเบิ้มมองไม่ เน ทำไมเราไม่มองไม่เห็น
เอาครับไม่ใช่นะครับ มีไหมตรงสไลเดอร์มีไหม หรือมันอยู่แถวไหนอะใกล้ๆรถยนต์ป่ะลองดูดิ
ไม่มี
ใกล้ๆรถยนต์อะ เอาครับดูเลยครับดูครับ เอ้ย อยู่ใต้รถเหรอไม่ใช่มั้งมันจะไป ยากอะไรขนาดนั้น <coughs> อยู่ใต้รถเลยเหรอ
มันก็มองไม่เห็นนะ
เฮ้ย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 
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอแล้วเหรอ
แข
โอ้โหไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยดิ นี่ ครับเบอร์ครับนกฟลามิงโก้นี่อีกตัวนึงเลยตัวนึงเลย อีกตัวนึงนกเลยนี่ เอาครับเกมซ่อนหา เล็กๆน้อยๆนี่สนุกสนานนะครับเล่นกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ ไม่รู้จะเล่นอะไรครับ ลูกๆนะครับวันนี้ป้าบอยก็ช่วงนี้โควิด ก็เปิดร้านบ้างปิดร้านบ้าง ก็อยู่กับลูกครับเล่นกับลูกอยู่บ้าน Social Distancing ห่างๆหน่อยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยช่วงนี้เล่นอยู่บ้านกัน เอาบาร์เบอร์ ชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมกันได้นะครับบอกงี้ โอเคงั้นลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายจะดู บ๊ายบายจะดูใหม่
อย่าลืมกดติดตามกด
กดไลค์
Subscribe เป็นกำลังใจให้บาร์เบอร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ย